สวัสดีครับทุกท่านที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้อยู่กับผมเช่นเคย ใครก็ไม่รู้ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร EZA ตัวใหม่ ไม่ใช่ดิไม่ใช่ตัวใหม่ต้องเป็น EZA ที่แข็งแกร่งมากๆในฉลอง เจ็ด ปีเซิร์ฟเวอร์ JP นั่นก็คือ LR สาม ปี Super Gogeta นั่นเองครับผมถือว่าเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์พอสมควรเลยนะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ EZA แล้วคือแบบเก่งมากเลยนะฮะ แล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมเรามาเริ่มที่อ่า Leader Skill ก่อนนะฮะ ก็ตอน EZA ครับผมก็จะเปลี่ยนใหม่นะฮะ จากบวกจากฟิวชั่นนะครับผมที่บวก ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะกลายเป็นบวก ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็ถือว่าเป็นแคทเอ้ยไม่ใช่ดิ เป็นการบวกที่เยอะที่สุดแล้วนะฮะ ถ้าไม่นับเจ็ดก็คือไม่นับเจ็ดปีนะครับ เมื่อเนื่องจากว่ามันมีเงื่อนไขต้องมีคามิคามิห้าติดนะถึงจะบวกเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ส่วนไม้ตายเล็กเนี่ย ก็คือเมื่อยิงแล้วเนี่ย จะจะทำการเพิ่ม Attack Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะหนึ่ง turn ผมก็คือทั้งไม้ตายเล็กไม้ตายใหญ่ก็คือทำการเพิ่ม Attack Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่ง turn นะฮะ ส่วน Passive Skill เนี่ย เปลี่ยนใหม่นะครับผมก็คือเพิ่ม Attack Defense เมื่อเริ่ม turn เนี่ย บวกถึง ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์และมีโอกาส Medium Chance ที่จะโจมตีเป็น Critical Hit และมีโอกาสที่ Medium Chance จะหลบการโจมตีของศัตรูอ่า ตรงนี้ทำให้มีmechanic การเล่นในร่างนี้มากขึ้นนะฮะ แล้วก็คีบวกสองตามจำนวนลูกแก้วสีรุ้งที่เก็บได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะของ skill มันเป็นอยู่แล้วนะ แล้วก็แปลงร่างก็ฟิวชั่นก็เหมือนเดิมครับผมนะ ก็คือหลังผ่านไปหก turn นั่นเอง นั่นเองนะนี่ถ้าไม่ตายครับผมถ้าไม่ตายเล็กนะครับผมก็ทำการเพิ่ม Attack Defense หนึ่ง turn นะครับผมสร้างความเสียหายระดับคูณสองนั่นเอง ส่วนไม้ตายใหญ่นะครับผมจะทำการเพิ่ม Defense แบบ Greatly ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn พร้อมทั้งทำความเสียหายระดับเมกาโกลซอนและลด Attack Defense ศัตรูแบบ Greatly ด้วยนะ โอ้ อันเนี้ยดีมากๆเลยนะครับผมนะ นี่คือดีมากๆ แล้วก็ Passive นะครับผมนะ Attack Defense บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเมื่อเริ่ม turn อันนี้คือแบบเยอะมากนะ อ่า แล้วก็ทำการโจมตีเป็น Critical Hit และได้รับโอกาส High Chance นะครับผมที่จะหลบการโจมตีของศัตรูเป็นเวลา สาม turn หลังจากที่แปลงร่างแล้ว แล้วก็ได้รับโอกาส High Chance ที่จะโจมตีเป็น Critical Hit และ Medium Chance ที่จะทำการหลบการโจมตีของศัตรูเมื่อเริ่ม turn ที่ สี่ เป็นต้นไปนะครับผมนะ แล้วก็คีบวกสามเมื่อเก็บลูกแก้วรุ้งนะครับผมที่เก็บได้นะ ก็ก็คือ สาม turn แรกเนี่ยถ้าแปลงร่างปุ๊บเนี่ยคือจะเป็นอะไรที่แบบโหดมากๆเลยนะครับผมนะ แล้วก็หลังจากหลังจากผ่าน turn ที่สามแบบผ่านที่ turn ที่สามเป็นต้นไปแล้วเนี่ยเริ่ม turn ที่สี่แล้วก็ก็จะเก่งเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าอาจจะหลบไม่เก่งนะฮะ skill ก็ประมาณนี้นะครับอาจจะพูดติดขัดกันบ้างนะต้องขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็ส่วน Equip ที่ผมใส่ก็ตามนี้เลยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้า EZA แล้วคือ เบิ้ลนำดีสุดนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยต้องมาแก้กระดานใหม่แล้วผมขี้เกียจแก้ตรงจุดนี้นะ link skill ก็ลิงก์สิบนะครับเดี๋ยว ส่วน ทีมที่อยู่ได้เนี่ยนะฮะ มีหลายทีมมากๆเลยนะครับผมนะเราก็รู้กันดีก็ได้มีแต่ ฟิวชั่นนะครับผมจอยฟอร์สบ้างมูวี่ฮีโร่ซูเปอร์ไซเยนคามิคามิห้านะฮะ อ่าทีมวงแหวนอะไรอย่างงี้นะฟิวไฟเตอร์นะครับผมก็ว่าก็ที่เรียกง่ายๆก็ทีมโปตาร่ากับ ฟิวชั่นนะฮะ แล้วก็มีทีมอื่นมากมายเยอะแยะเลยนะฮะ ซึ่งทีมวันนี้ครับที่เราจะมาเล่นก็คือ ทีมฟิวไฟเตอร์นะครับผมนะดี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจัดไปเลยทีมนี้นะครับผมหน้าตาทีมก็แบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองไป test ในด่านโกคู จี ที ก็แล้วกันเนาะ เพื่อจะได้ดูประสิทธิภาพของเขาได้สูงสุดนี่ครับเราเข้าด่านกันเลยนะฮะ let's go โอ้ โผล่มาใน rotation ต่อไปนะฮะโอ้ถือว่าผมเป็น rotation ที่สวยพอสมควรนะครับมาคู่กับเบจิโต้ สาม ปี EZA นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ตีมันไปก่อนเลยแล้วกันนะ เอ้ยจัดไป จากการที่ผมเนี่ยลอง เอาไปเล่นดูนะครับมัน รู้สึกว่ามันจะเป็น อะไรที่แบบ ว้าวมากเลยนะเพราะว่า damage เนี่ยปกติอะถ้าไม่ EZA ดาวลุงลิงก์สิบเนี่ยถ้าที่ผมทำได้ก็ประมาณห้าล้านกว่านะแต่พอ EZA แล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันว้าวมากนะมันแบบ damage มันพุ่งพล่านได้เลย damage พอๆกับเจ็ดปีเลยนะฮะเออ เดี๋ยวเราก็มา test กันเลยแล้วกันนะ มา อันนี้จะไม่ใช่วิธีของเบจิโต้นะฮะเราจะปล่อยไปนะครับผม อันนี้ก็ลิงก์สิบนะครับ มา ได้ไม่ตายใหญ่นะ อ่าหกลิงก์เลยมาดูซิ damage จะเท่าไหร่เชียวอืม ตัวไม่ตายครับผมนะ ตัวเท่าไหร่โอ้สามหมื่นแปดนะฮะโอ้โหเบาเบาเนี่ย มา หกล้านแปดนะครับไม่มี support นะโอ้โห damage โคตรแรงโอ้ติดชี้ด้วยเนี่ยอย่างโหดเลย สุดยอดเลยนะครับผมนะ EZA แล้วเก่งมาก โอเค แล้วก็เอาตัวเพื่อน stack ไปนะครับ นี่ อืม โดนไม่ตายครับผม ไม่เจ็บนะเบาๆตั้งแต่มีตัวละครใน อาร์ เจ็ด ปีที่บวกเลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ทำให้ด่านเนี้ย รู้สึกเฉยๆเลยนะฮะแต่ก่อนนี่คือจะเป็นด่านที่ยากมากนะแต่ตอนนี้ก็แบบเฉยๆเลยนะฮะ เออ มาฮะ อันนี้ก็มีตัว sup นะครับผม นี่ตัว sup อย่างโกลเด้นคูดนะ โอ้โห full link เลยเว้ยตรงนี้จัดไป อุ้ยเหมือนจะพลาดนะเก็บลูกแก้วผิดไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะฮะ ดู defense ครับผม defense ตัวนี้สองแสนสี่นะครับผมนะโอ้โห เยอะพอสมควรเลยนะเนี่ยนะแต่ว่ามี sup จากโกเทนคูดตัวนี้นะครับนะบวก Attack Defense สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคีบวกสามนะ ก็เลยทำให้มัน Defense เยอะหน่อยนะ เจโต้ LR โดนยิงครับผมนะไม่ใช่ หลบนะฮะโอ้โห สวยมากเลยนะฮะ ทำให้เรานั้นเลือดไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไปเลยปิ้ว มาครับฟูลิงไม่ตายเท่าไหร่ครับห้าล้านสี่นะโอ้โห ว้าวเลยติดคีด้วยเป็นไง หลบโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่แบบ แรงนะฮะแรงมากแรงพอๆกับ โกนาเมกได้เลยบ้างเนี่ย ตอนใช้ไม้ตายใหญ่นะไม่มาสิโกนาเมกมันก็ไม้ตายเล็กก็คือทำความเสียหายระดับเมกาโคลอสซอนนะ เอาเรื่องเลยนะฮะ แบบนี้ไปแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่เจ็บนะ เบาๆ ดราก้อนฟิชเรียบร้อยตายไปนะฮะสำหรับ ซูเปอร์ไซยันทูโกคูจีจี มาฮะเรามาเป็นร่างซูเปอร์ไซยันสาม โอเคคราวนี้ก็ มากันอีกรอบนะฮะ กับ ปังเดียว นะฮะ ซับให้ Attack Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะรอบนี้ดูสิ damage จะเท่าไหร่เชียวนะฮะ ไม้ตายใหญ่ โดนไปตายนะฮะ ดูซิจะโดนเท่าไหร่ โอ้โหสองแสนโอเค เจ็ดล้านเจ็ดนะฮะโอ้โห ว้าวเลย ติดคีไหมไม่ติดนะเบิ้ลนะผมห้าล้านสองนะถึกเข้าไปอีกนะ ติดคีด้วย ก็ มีลูกเล่นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับปกติคือถ้าเป็นยังไม่ EZA เนี่ยมันจะอะไรเฟซบอกแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ จบแค่นั้นเลยนะฮะไม่มีอะไรเพิ่มเลยแต่ว่าอันนี้หลังจาก EZA เนี่ยก็ เพิ่มลูกเล่นอ่ามีการโหลบติด critical มาบ้างนะฮะถือว่าทำให้มีการเล่นที่แบบ ดู สนุกมากขึ้นมากให้มันมี skill อื่นบ้างนะฮะไม่ใช่แบบบวก Attack Defense แบบโง่ๆมาอย่างนี้นะฮะมันจะ เฉยๆนะฮะแต่นี้ก็ EZA มันก็ทำให้มันดูมีลูกเล่นมากขึ้นทำให้เล่นง่ายขึ้นนะฮะถือว่าผมโอเคในจุดนี้มากเลย อืม เช่นเดียวกับเวจิโต้ EZA สามปีเหมือนกันนะฮะ skill ก่อนแปลงร่างนี่คือเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะฮะ แต่ว่าหลังแปลงเนี่ยก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวค่อยทำคลิปรีวิวแยกอีกทีเนาะ มา เวจิโต้เอาไป เวจิต้า อืม โอเคนะฮะ อันนี้หกลิงก์นะครับผมนะ defense เท่าไหร่ อยู่ที่แสนสองเองนะ ก็นะ defense โกจิต้ามันน้อยนะครับเวจิโต้จะเยอะ นะฮะ ตามล้านหนึ่งครับ ยิงเข้าไป ปิ้ว เจ็ดล้านนะ อื้อหือ ก็ถ้าดาวลุงลิงสิบประมาณนี้แหละฮะ damage ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมนะ ประมาณหกล้านเจ็ดล้านประมาณนี้ โอ้โห ยังเจ็บเหมือนเดิมไหมเนี่ย ยังไงครับ เจ็ดปีเรา โดนแม่ตายเผาตายหรือเปล่า ยังไง อือหือ อืม โอเค ว่าตรงงานเงื่อนไขแล้วนะทีนี้ ที่เหลือก็ แค่รอให้เขาแปลงร่างนะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่แปลงร่างเลยแล้วกัน โอเคนะฮะ มาใน turn นี้แล้ว โอ้โห เป็น turn ที่ถือว่า สวยมากๆเลยนะครับเนี่ย มากับ น้องกับโกเทนคูโตซับด้วยนะ ลิงก์เต็มนะครับผมนะ มา จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะเอาสามปีมายืนคู่กันนะครับ เพราะว่ามันทำให้ฮิวมันเสียฟรีเนี่ยนะ แต่ว่าเพื่อคอนเทนต์นะฮะ มันก็เลยไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะ defense ครับผมอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับผมนะ ว้าวเลย มา ลิงก์เต็มนะฮะ เจ็ดลิงก์เลย ดูที่ damage จะเท่าไหร่กันเชียว วีโต้ครับ ยิงไปก่อนครับผม สามล้าน เคาน์เตอร์ไป วุ๊บ อืม แปดล้านหก โอ้โห อย่างแรงนี่ อันนี้ถ้า อันนี้คือแรงพอๆกับ เจ็ดปีตอน ลิงก์สิบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ก็นะ เจ็ดปีจะได้เปรียบกว่านะเดี๋ยวมาตาครับผม สองหมื่นห้าพัน นะฮะ โอ้โห อันนี้ผมใช้ item เมื่อกี้ผมใช้ item ไปนะฮะ item วิสนะครับผม damage ที่โดนนะ ก็เลยทำให้โดน damage เราหน่อย แต่จริงถ้าโดนก็ประมาณสัก แสนกว่าๆไหม เออ แสน แสนสองแสนอะไรอย่างงี้นะฮะ โอเค มาสักกระปังเดียวนะผมนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า จะได้โดนครั้งหมดไหมเนี่ย defense อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น นะครับ โอเค มาฮะ โดคังโหมด เบาๆครับ ไม่เจ็บแน่นอน ฟึบ damage ต้นเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดล้านแปดนะฮะโอ้ damage ก็ประมาณประมาณนี้ถ้ามี sup นะถ้าไม่มี sup ผมยังไม่เคย ยังไม่ได้ลองทีนะฮะ ก็ลองตอนนี้ในเวลาเดียวกันเลยนะฮะ ปุ๊บ โอ้โหสิบสามล้านจัดไป ทำลายล้างเลยนะเนี่ยโอ้โห ห้าล้านนะครับผมนะโอ้โหเบจิโต้ แหม ไม่ใช่เวทีของนายนะเนี่ย อือ เคาน์เตอร์ไป อือ เคาน์เตอร์ไป อือ เคาน์เตอร์ไป อือ ถือไม่ตายครับบางเดียวอะ จะตายหรือเปล่า หลบโอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะเนี่ยโอเคมา อืม เหมือนลูกแก้วจะแย่หน่อยนะแต่ก็ได้อยู่ บึ้มเรียบร้อยนะ หกลิงก์เหมือนเดิมนะเพราะว่าไอ้ ลิงก์อันนี้มัน ถ้าลิงก์กับโกจิต้า ไอ้ ตัวโกจิต้าเขียวนะครับมันก็สบายนะ LR ตัวนั้น ลิงก์เต็ม แต่ไม่เป็นไรฮะผมไม่มีนะ <laughs> ผมก็ว่าจะรอแลกอยู่ตอนที่มันกลับมาอีกทีพร้อมกับ LR เจ็ด ปี โกก็อตนะเออ ดราก้อนฟิช แสนสองนะ เบาๆ ไม่เจ็บเท่าไหร่สำหรับดีสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ปิ้ว เคาน์เตอร์อ่า เจ็ดล้านหกนะฮะแบบไม่มี support นะก็ damage ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ถือว่าแรงแล้วนะเออแรงกว่าเดิมพอสมควร คิด้วยสี่ล้านไป เบิ้ลธรรมดาอีก น่าเสียดายนะน่าจะเบิ้ลเป็นท่าไม่ตายอีกสักรอบนะ อือ ตาไปปิ้ว โอเคนะฮะกลับมาแล้วกับ turn นี้ แต่เหมือนจะ ไม่ดีเท่าไหร่อีกแล้ว แหมอันนี้ full link นะฮะแต่ว่าโอ้โห อะไรวะนะตรงกลาง ก็แบบนี้ไปเลยแล้วกันนะ ง่ายแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยว defense ก็ที่เดิมนะประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ประมาณนี้นะ มา ดูซิว่าเราสามารถจะปิดศัตรูได้ภายใน turn นี้หรือเปล่านะ หรือว่าเราต่างหากที่จะโดนปิดเอง บิ๊กแบงให้เข้า อืม เคาน์เตอร์ เรียบร้อย เจ็ดล้านเก้านะฮะ เออ ถ้าเบจิโต้ได้แม่ตาใหญ่เนี่ยผมว่าน่าจะประมาณสัก เก้าล้านกว่าได้นะ ติดคีด้วย เบิ้ลธรรมดาอีกแล้ว แต่เสียดาย ไม่ค่อยเบิ้ลแม่ตายเลยนะ เออ ผม ค่อนข้างเสียดายตรงนี้นะ ไม่เป็นไร มาฮะ เหมือนไม่ได้ไม่ตายมาตรงนี้นะ ยัดมาแล้วครับผมนะ damage จะโดนเท่าไหร่เชียว สองแสนสองนะ มีซับด้วยก็โอเคนะผมผมถือว่าโอเคเลย สบายมากทีนี้ ไปโฟร์เดนคูด อู้เกือบตาย มาแล้วปิดฉากใน turn นี้เลยละกัน นะกับเจ็ดปีของเรา โอ้เจ็ดล้านนะ โอเค นะครับผมแล้วเราจะมาสรุปกันเลยนะครับผมนะ EZA ก็ดีขึ้นนะฮะทางด้านของ lead skill ทำให้มัน บวก stat เยอะขึ้น ยิงไม่ตายเพิ่มมาจาก defense ทำให้เวลาที่เรายิงไม่ตายเสร็จเนี่ยเราไม่ต้องกลัวว่าจะโดนตีแรงนะฮะอาจจะโดนตีแรงก็ได้ แต่ว่าก็อาจจะแบบเบาลงมามากนะครับผมนะ ส่วน stat ตอนตั้งต้นในตอนที่เป็นร่างนี้ก็เยอะขึ้นนะครับผมร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะมากนะฮะแล้วก็มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นการหลบหรือว่าการติด critical นะฮะ ส่วนแปลงร่างเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นอะไรที่โคตรเก่งนะเป็นโกจิต้าที่โคตรเก่งนะไม้ตายก็เพิ่ม attack defense นะผมสำหรับไม้ตายเล็กส่วนไม้ตายใหญ่ก็ทำการ Greatly Raise Defense หนึ่ง turn แล้วก็ทำการได้ Greatly Lower Attack and Defense ศัตรูด้วยนะฮะ ก็ น่าจะได้ใช้ดีใน เอส บี อาร์ นะแต่ผมว่าไม่ไม่น่าจะได้ใช้หรอกเพราะว่าส่วนใหญ่ เอส บี อาร์ มันจบประมาณ สี่ turn สาม turn ประมาณนี้นะ ส่วนตั้งต้นก็เยอะขึ้นนะครับผมนะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมีลูกเล่นที่เพิ่มขึ้นนะครับผมนะ ทั้งโจมตี critical มีหลบด้วยนะผมถือว่าโอเคมากนะครับ ตรงจุดนี้ก็ผมก็จบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้นะผมอาจจะพูดติดขัดหรือว่าอะไรไปบ้างนะต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า เป็นการอัดคลิปในหลายปีนะฮะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรีวิวตัวอะไรต่อไปก็ เราติดตามได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ